อยากกินไก่อบเฟืองเด้ อยากกินไก่อบเฟืองแห้งครับพี่น้อง
แล้วยังไง
<laughs> แล้วยังไงล่ะครับ สั่งลูกน้องครับ เอารถคอกไปขนเฟืองมาเลยสองคันครับผม
โอ้โห
อบมันนุ่น800โตเลยอบไก่อบเฟืองให้แจกอีกต่างหากว่านดีปะ
ดี
จัดให้ FC ครับผมนี่ครับ หัวแต่ขนมาหมาดๆครับรถเสี่ยยะใส่งานได้จริง แล้วก็อยาก เลี้ยงไก่
อืม
ก็จัดงานครับเลี้ยงเล็กๆน้อยๆเลี้ยงเล็กๆไม่ได้เลี้ยงหลายหรอกเลี้ยงเล็กๆน้อยเดียวเด้อ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่เลยวิ ใหญ่งานนิดเดียวงานนิดเดียว200โต๊ะ
เออ
งานน้อยๆงานน้อยๆก็เลยอยากกินไก่อบเฟืองก็ให้ลูกน้องไปแก่เฟืองมาให้ครับรถคอกเสี่ยยะใส่งานได้จริง เบิ้งเลยครับเบิ้งอันนี้ปี 2018 ครับพี่เสม
อ่า
อันนี้ 2020 หวานทั้งคู่
อ่า ยังไงหวานอะไรหวาน
หวานหวานหวาน
เสียง
เฟือง <laughs> ฟังเสียงฟังเสียงท่อเสียงหวานโต 2020 เบิ้ลตัดสับระเบิดครับ ระวังเปลว หวานหวานหวานนะ อันนี้ปีแรกงวดผ่อน6,000หลังจากนั้นผ่อน10,000ใส่งานได้จริงแกงานได้จริงครับผมนี่ขนเฟืองไป3ตัน4ตัน แม็กเผาลงเผาลอย เบิกไม้ให้หมดคือกัน อันนี้ปี 18 19 ปีแรกผ่อน5,000หลังจากนั้นผ่อน9,000กว่าปีแรกผ่อน6,000หลังจากนั้นผ่อนหมื่นกว่าครับผมฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน เอามากินไก่อบเฟืองน้ำเสี่ยยะเด้อพี่น้องฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผู้ใดออกรถน้ำเสี่ยยะครับผม มางานพรุ่งนี้ไม่ใหญ่งานเล็กๆ200โต๊ะ
อ่าไม่เยอะ
เบาๆนะ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
<laughs>
200โต๊ะ รถสวยรถสวยเอาตะกี้เปิดฝาเครื่องให้เบิ่งเนี่ยพี่เสียม
ยังเลยไม่เปิดสักคันเลย
หวานคันนี้หวานฟังนิดนึง หวานหวานหวานทุกคัน ออกรถ0 บาทใส่บัตรใบเดียวนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ว้า เดิมๆสวยๆเอาเบิ่งอันนี้นะ เอา บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยเอาพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
นะเดี๋ยวเสี่ยสุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจให้พ่อแม่พี่น้องครับผมขอให้ FC ที่ออกรถกับเสี่ยยะไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเงินล้านทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้งานไม่ใหญ่นะครับ มาร่วมงานกันได้เลยนะแชร์ไปครับไปรุ่นบัตรไปเดียวส่งฟรีทั่วไทยแจ๋ว